ถึงลูกรักของแม่สามเณรีเจนี่ฝากข้อความถึงโนล่าลูกสาว หลังละทางโลกมุ่งสู่ทางธรรม ล่าสุดวันนี้ 1 กรกฎาคม 2568 นักแสดงสาวเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้ทำพิธีปลงผมอุปสมบทเป็นสามเณรีที่ศรีวรยาลัย จังหวัดสระบุรี และได้ฉายาทางธรรมว่า ธรรมกัลยาณีแปลว่า ผู้หญิงที่มีความงามทางธรรม ล่าสุดหลังจากบวชสามเณรีแล้ว เจนี่ลงโพสต์ถึงลูกสาวน้องโนล่าเปิดภาพคู่กับลูกสาว พร้อมกับระบุข้อความแคปชั่นว่า ถึงลูกรักของแม่ โนล่าของแม่ วันนี้แม่จะทำสิ่งหนึ่งที่ดูแปลกในสายตาของคนทั่วไป แม่จะโกนผมโกนคิ้ว และสวมจีวร ไม่ใช่เพื่อหนีจากอะไร แต่เพื่อเดินเข้าไปข้างในใจของตัวเอง เพื่อพบกับความสงบแท้ๆ ที่แม่อยากแบ่งให้ลูก ลูกอาจยังเล็กเกินจะเข้าใจคำว่าบวช แต่แม่เชื่อว่าหัวใจของลูกจะรู้ ว่ามือของแม่ยังอ่อนโยนเหมือนเดิม ว่ากอดของแม่ยังอบอุ่นเสมอ และว่าความรักของแม่ไม่เคยลดลงเลยแม้สักนิด ในความเงียบของบทสวด แม่จะคิดถึงลูกอยู่เงียบๆเสมอ และขอให้แสงบุญทุกหยดจากสิ่งที่แม่ทำในวันนี้ ห่อหุ้มลูกไว้ ให้อ่อนโยนปลอดภัย และมีหัวใจที่แข็งแรงเสมอ วันหนึ่งเมื่อลูกโตพอจะอ่านข้อความนี้ แม่อยากให้ลูกรู้ว่า แม่ไม่ได้บวชเพื่อละโลก แต่แม่บวชเพื่อรักโลกอย่างแท้จริง โดยเฉพาะโลกของลูก รักที่สุดในหัวใจแม่